ตราสินค้า สินค้าต้องมีแบรนด์ไหมตราสินค้าคือแบรนด์ถูกปะ ต้องมีปะ ก็ไม่มีก็ไม่ผิดอะเนาะแต่มีคนก็จำได้อะใช่ไหม มีก็จำได้ถูกปะถ้ามันดังขึ้นมาก็ดีเลยใช่ปะล่ะติดตลาดขึ้นมาก็ดีเลยจะได้แตกเป็นยี่ห้ออื่นได้ถูกไหมมันจะได้แตกเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆได้ อย่างเงี้ยนะครับ อย่างเช่นข้อที่1ตราสินค้า ข้อที่1ตราสินค้าหรือแบรนด์หมายถึงชื่อ คำสัญลักษณ์เครื่องหมายการออกแบบอันนี้คือภาพรวมในตราสินค้าแบรนด์เนี่ยมันจะหมายถึงชื่อก็ได้คำก็ได้หรือเป็นสัญลักษณ์รูปมงกุฎรูปตาสิงห์ รูปดาวสามแฉกรูปมงกุฎอะไรเงี้ยก็ได้ นะครับ อันนี้คือตราสินค้าคือแบรนด์คือหมายถึงรวม เนาะส่วนคำว่าตรายี่ห้อหรือแบรนด์เนม แบรนด์เนมคืออะไรเป็นส่วนหนึ่งของตราสินค้าที่สามารถออกเสียงได้ ต้องพูดได้นะ ต้องออกเสียงได้อย่างเช่นอ๋อยี่ห้อซัมซุง ยี่ห้อสกอตยี่ห้อเบนซ์อย่างเงี้ย BENZ คือมันออกเสียงได้ถูกไหม SAMSUNG ซัมซุงมันออกเสียงได้ถึงจะเรียกว่าตรายี่ห้อ Blackmore อย่างเงี้ย Dior อย่างเงี้ยออกเสียงได้ แต่ถ้าข้อที่3เครื่องหมายตราสินค้าหรือแบรนด์มาร์คอันนี้ออกเสียงไม่ได้ เราจะใช้สัญลักษณ์แทน อย่างเช่นตาช้าง เป็นรูปช้างรูปนกเพนกวินรูปมงกุฎโรเล็กอย่างเงี้ยใช่ไหมอย่างนี้คือเครื่องหมายตราสินค้าคือเป็นสัญลักษณ์ ไม่ได้เป็นตัวหนังสือ แต่ถ้าสมมติตรายี่ห้อหรือแบรนด์เนมเนี่ยเป็นตัวหนังสือออกเสียงได้ Dior Samsung Scott Blackmore แต่อันเนี้ยเป็นรูปสัญลักษณ์ ไม่มีตัวหนังสือ ออกเสียงไม่ได้อันนี้ต้องจำด้วยนะครับเครื่องหมายตราสินค้า ต่อไปเครื่องหมายการค้า trademark ก็คือการที่เราไปจดทะเบียนหรือลิขสิทธิ์คุ้มครอง เนาะอย่างเช่นเซเว่นเงี้ยเขามีตัว R วงเล็บไว้ ส่วนใหญ่ทุกคนก็จดลิขสิทธิ์ทั้งนั้นแหละ ต้องคือเครื่องหมายการค้าจดลิขสิทธิ์ทั้งนั้นแหละมีใครมั้งไหมตั้งตราสินค้ามาไม่จดลิขสิทธิ์ ไม่ได้ถูกไหมก็จดทั้งนั้นแหละจะได้เป็นของเราจะได้ไม่ต้องมีของเลียนแบบ เนาะ ต่อไป เรามาดูการตัดสินใจเกี่ยวกับตราสินค้า ต่อมา การตัดสินใจเกี่ยวกับตราสินค้าข้อที่1ตัดสินใจด้านอะไรบ้างนะ การจำแนกตราสินค้าตามความเป็นเจ้าของ ก็แบ่งได้เป็น3ประเภท นะครับประเภทที่1คือตราสินค้าของผู้ผลิต ฉันเป็นคนผลิต ฉันก็เป็นเจ้าของตราสินค้านั้น ไซโกะซัมซุงโตโยต้าเป๊ปซี่ฉันเป็นเจ้าของฉันก็เรียกว่าตราสินค้าของผู้ผลิต คนที่ผลิตก็เป็นคนตั้งชื่อตราขึ้นมาเอง แบบที่2ตราสินค้าของตัวแทนจำหน่าย อย่างเช่น กระดาษชำระยี่ห้อเอโรของแมคโคร แมคโครเป็นคนจำหน่าย มันก็ทำตราสินค้าของตัวเองมาขาย หรือหมอนยี่ห้อเทสโก้ หรือทิชชู่ยี่ห้อเซฟแพ็ค อย่างเงี้ยของแมคโคร หรือยี่ห้อเบสลีดเดอร์ไพรส์ของบิ๊กซีอย่างเงี้ย นี่คือตราสินค้าของตัวแทนจำหน่าย คือเราเป็นห้างร้านเป็นตัวแทนจำหน่าย เราก็ตั้งตราสินค้ามาเองเลย แบบที่3ใช้ตราร่วมกัน เดี๋ยวนี้ไม่เห็นแล้ว ไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับ เมื่อก่อนยังมีนะครับ เมื่อก่อนยังมี เมื่อก่อนรถยนต์ BMW ในประเทศไทยเนี่ยนะครับ จะถูกจัดจำหน่ายโดยบริษัทยนตรกิจประเทศไทย เมื่อ 20 ปี 30 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ บริษัทยนตรกิจประเทศไทยเนี่ยเป็นคนนำเข้า BMW เข้ามา ก็จะใช้ 2 ตราสินค้านะ แต่พอตอนหลัง BMW Thailand ก็คือเป็น BMW จากเยอรมันเนี่ยมาเปิดบริษัทในไทยแลนด์ ก็กลายเป็น BMW Thailand ไปแล้วนะครับ ซึ่งใช้ตราร่วมกันไม่ค่อยมีใครทำนะครับ ลูกค้างงไง ลูกค้าจะงงตกลงจะใช้ยี่ห้ออะไรถูกปะ ต่อไปข้อที่2 การตัดสินใจเลือกใช้ตราสินค้า แบบที่1 ใช้ตราเฉพาะ individual brand name ใช้ตราเฉพาะ เฉพาะคืออะไรอะ การใช้ตราเฉพาะเนี่ย การใช้ตราเฉพาะเนี่ย จะตั้งให้สินค้าแต่ละชนิดมีความแตกต่างกัน ไม่ใช้ชื่อรวมนะ ถ้าเป็นสินค้าอันนี้ใช้ยี่ห้อหนึ่ง ถ้าเป็นสินค้าอีกแบบหนึ่งใช้อีกยี่ห้อหนึ่ง ถ้าเป็นผงปรุงรสใช้ยี่ห้อคนอร์ อย่างเงี้ย ถ้าเป็นไอติมใช้ยี่ห้อวอล ถ้าเป็นสบู่กำจัดแบคทีเรียใช้ยี่ห้ออาเซปโซ อย่างเงี้ย คือตั้งสินค้าตั้งชื่อตราผลิตภัณฑ์ให้มันแตกต่างกันไปตามแต่ละผลิตภัณฑ์เลย มันแตกต่างไปเลย น้ำยาห้องน้ำใช้เป็ด น้ำยาล้างห้องน้ำใช้ยี่ห้อเป็ด อย่างเงี้ย ตั้งให้มันแตกต่างกัน ถูกปะ คนจะได้ไม่งง อ๋อ นี่มันน้ำยาล้างห้องน้ำ เอายี่ห้อเป็ด อย่างเงี้ย แบบที่2ใช้ตรารวมสำหรับทุกผลิตภัณฑ์ ทุกผลิตภัณฑ์ทุกสินค้าใช้ยี่ห้อเดียวกันหมด รถยนต์มิตซูบิชิ แอร์พัดลมมิตซูบิชิ เครื่องจักรอุตสาหกรรมมียี่ห้อมิตซูบิชิอีกถูกปะอย่างเงี้ย อันนี้คือตรารวมปั๊มน้ำมิตซูบิชิเครื่องตัดหญ้าที่บ้านอาจารย์ก็มิตซูบิชิอย่างเงี้ยถูกปะ ใช้ตรารวมกันทั้งหมดสำหรับทุกผลิตภัณฑ์ อันนี้ได้ไหม ก็ได้ ใช่ไหมคนก็จำง่ายกว่ามิตซูบิชิใช่ไหมทำหลายอย่างถูกปะ แต่ก็ต้องระวังด้วย ว่าบางอย่างเนี่ยมันไม่ควรใช้ชื่อเหมือนกันอย่างเช่นอะไร อย่างเช่นมันเป็นรองเท้ายี่ห้อบาจา แล้วอยู่ดีเธอจะมาทำเครื่องสำอางยี่ห้อบาจาได้ไหม มันเป็นห้องน้ำยาล้างห้องน้ำเป็ด ออกยาสีฟันยี่ห้อเป็ดอย่างเงี้ยเหรอ <chuckles> คนก็แบบเอ้า มันเป็นน้ำยาล้างส้วมเป็ดมันจะมาใช้ยี่ห้อ ยาสีฟันเป็ดเพื่ออะไรแล้วมันก็ตลกอะสิถูกปะ แต่ถ้าสมมติมันเป็นรถยนต์มิตซูบิชิ แล้วมันมาตั้งชื่อเป็นแอร์มิตซูบิชิมันก็โอเคอย่างเงี้ยใช่ไหม ไม่น่าเกลียดก็ต้องดูด้วย ต่อไปแบบที่3คือใช้ตรารวมแยกกันสำหรับผลิตภัณฑ์แต่ละกลุ่ม อันนี้ก็ไม่ค่อยเห็นแต่ก็มีใช้นะอย่างเช่นแอมเวย์ไง บริษัทแอมเวย์ เขาก็จะมีผลิตภัณฑ์กลุ่มหนึ่งใช้ยี่ห้อหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งใช้ยี่ห้อหนึ่ง แอมเวย์มันทำผลิตภัณฑ์เยอะถูกปะล่ะ แอมเวย์ทำทั้งอาหารเคมีเกษตรทำของกินของใช้เครื่องสำอางถูกปะทำเยอะอะอาหารเสริมก็ทำถูกไหมแอมเวย์อะถูกปะ แต่แอมเวย์เขาก็จะตั้งผลิตภัณฑ์แยกไปตามกลุ่ม แอมเวย์เครื่องสำอางใช้ยี่ห้ออะไร แอมเวย์ อาร์ทิสตี้ เคยได้ยินปะเครื่องสำอางอาร์ทิสตี้คือของแอมเวย์ถูกไหม ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนิวทริไลท์ เคยได้ยินไหม ใช่ปะถ้าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจะต้องใช้ยี่ห้อนิวทริไลท์อย่างนี้เป็นต้นเนาะอย่างเงี้ยอันนี้คือตั้งแยกถูกไหมอย่างโซนี่เมื่อก่อนโซนี่ทำโน้ตบุ๊กยี่ห้อ VAIO ถูกไหม ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กก็ใช้ยี่ห้อ VAIO อย่างนี้เป็นต้นเมื่อก่อนโซนี่จะดังเรื่องอะไรซาวเบลถูกไหม ซาวเบลถูกปะก็ใช้ยี่ห้อ Walkman อย่างเงี้ยนี่คือเป็นการตั้งตราผลิตภัณฑ์แยกไปตามกลุ่มเนาะ อันนี้ก็เห็นเคยเห็นถูกไหมก็เคยเห็น Apple ก็ทำถูกไหม ถ้าเป็นมือถือใช้ยี่ห้ออะไร iPhone ถูกปะ ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นแบบจอใหญ่ๆเป็น iPad ถูกไหม ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์นาฬิกาใช้อะไร Apple Watch ถูกปะเขาจะแยกยี่ห้อตามกันไปถูกไหม แยกแบรนด์ตามกันไปอันนี้คือใช้ตรารวมแยกกันสำหรับผลิตภัณฑ์แต่ละกลุ่ม เนาะ หรือข้อ 2.4 การใช้ชื่อบริษัทรวมกับชื่อเฉพาะ อย่างเช่นอะไรก็คือใช้ตั้งชื่อเลย บริษัท Mazda รุ่นแหละรุ่น2 Mazda 2 Mazda 3ถูกไหม Honda CRV อย่างเงี้ยใช่ไหมHonda Jazz อย่างเงี้ย Yamaha Fino อย่างงี้คือใช้ชื่อบริษัทรวมกับชื่อเฉพาะ เนาะ Yamaha Fino อย่างเงี้ย อันนี้โอเคเนาะ สอบออก